สำหรับใครนะครับที่ต้องการมังกรสวยๆนะครับหรือว่ามังกรอีเวนต์สวยๆมังกรโหดๆนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ร้านของผมนะครับโดยเข้าไปที่ Facebook นะครับแล้วพิมพ์ไปว่า Pxlz นะครับ Dragon Shop X นะครับ ผมแล้วเข้าไปที่เพจนะครับจะมี มังกรสวยๆให้เลือกมากมายนะครับ
นะก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมชาว Roblox กันด้วยนะฮะในวันนี้เนี่ยนะก็กลับมาอยู่กันในเกม Dragon Adventure กันอีกครั้งนะเพื่อนในวันนี้นะก็เป็นอัปเดตใหม่ของเกม Dragon Adventure นะเพื่อนเป็นกิจกรรม Winter Event week ที่2นั้นเพื่อนหรือว่ากิจกรรมคริสต์มาสนั่นเองนะฮะซึ่งใน Winter Week ที่ 2 นี้นะเพื่อนก็มีมังกรใหม่นะเพื่อนอัปเดตเข้ามานะเป็นมังกรที่หลายๆคนเนี่ยนะรอมาอย่างเนิ่นนานเลยก็ว่าได้นะเพื่อนนั่นก็คือเจ้า Nadaler นั่นเองนะเพื่อนซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกนะวิธีการได้รับเจ้า Nadaler นั้นเพื่อรวมถึงไข่ Winter Event นั่นเองนะเพื่อน แต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะฮะกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็นะสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่กำลังมองหามังกรอีเวนต์นะเพื่อรวมถึงมังกรซีซั่นนะที่หาไม่ได้แล้วเนี่ยนะก็สามารถนะเข้าไปซื้อได้ที่นะเพจ Pxlz Dragon Shop X นะเพื่อนก็จะมีมังกรซีซั่นนะรวมถึงมังกรอีเวนต์เนี่ยนะรวมถึงเจ้า Nadaler ก็มีขายเช่นกันนะเพื่อนนะก็ลองไปเลือกซื้อกันในเพจ Pxlz Dragon Shop X กันได้นะเพื่อนก็มีมังกรเนี่ยหลากหลายสายพันธุ์เนี่ยให้เพื่อนๆเลือกซื้อกันเลยนะฮะโอเคเราไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการได้รับเจ้า Nadaler กันเลยดีกว่าฮะนะสำหรับวิธีการได้รับเจ้า Nadaler นะเพื่อนนะก็นะเจ้า Nadaler เนี่ยนะจะอยู่ในไข่ Winter Event นั่นเองนะเพื่อนซึ่งนะไข่ Winter Event เนี่ยนะเราสามารถนะได้รับจากโลก Winter Event หรือว่าโลกกิจกรรมนั่นเองนั้นเพื่อนซึ่งเจ้าไข่ Winter Event นี้นะเพื่อนจะเกิดทุกๆ 35 นาทีนั่นเองนะว่าเราเนี่ยสามารถลดระยะเวลาได้นะเพื่อนโดยนะเราเนี่ยต้องใช้เกล็ดน้ำแข็งนั้นเพื่อนหรือว่าเจ้าตัว Snowflake ตรงนี้นั้นเพื่อนในการลดระยะเวลาในการเกิดไข่ Winter Egg นั่นเองนั้นเพื่อนซึ่งนะเราสามารถมากด Reduce Time ตรงนี้ได้นะเพื่อนโดยจะใช้ 100 Snowflake นั้นเพื่อนในการลดระยะเวลา 5 นาทีของการเกิดของไข่ Winter Event นั่นเองนั้นเพื่อน ซึ่งนะเราเนี่ยต้องใช้ทั้งหมดนะ700 Snowflake นะเพื่อนในการ spawn ไข่ในทันทีนั้นเพื่อน หรือว่าเราเนี่ยไม่ต้องใช้ Snowflake ก็ได้นะ แต่ว่าเราเนี่ยต้องรอ 35 นาทีนะเพื่อให้ไข่ของมันเนี่ย spawn ขึ้นมาใน map นั่นเอง ซึ่งเจ้า Snowflake เนี่ยนะเราก็สามารถได้รับจากมินิเกมต่างๆนั้นเพื่อน ซึ่งในมินิเกมเนี่ยก็จะมีทั้งหมดนะ4มินิเกมในกิจกรรมนี้นั้นเพื่อนเราเนี่ยสามารถทำมินิเกมอันไหนก็ได้นะเพื่อเราเนี่ยจะได้ Snowflake กลับมานั่นเองนะ แล้วก็สามารถเอา Snowflake เนี่ยมาแลกของรางวัลนะ หรือว่าจะเอามาลดระยะเวลาการเกิดของไข่ Winter Event ก็ได้เช่นกันนะเพื่อนหลังจากที่ไข่ของเราเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะมันก็จะบอกว่า your egg เนี่ย has spawned เรียบร้อยแล้วนะเพื่อน ก็ให้เราเนี่ยทำการบินหาไข่นะเพื่อน ซึ่งไข่เนี่ยนะจะทำการสุ่มเกิดอยู่ใน map นั่นเองนะ ก็ให้เราเนี่ยทำการบินหานะเพื่อน ไข่เนี่ยจะหาไม่ยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ก็ไข่เนี่ยจะเกิดมาพร้อมรังเลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะมองเห็นได้ง่ายนั่นเองนะเพื่อนตอนนี้เนี่ยเราเจอไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ให้เราเนี่ยทำการไปเก็บไข่ได้เลยนะเพื่อน นี่นะไข่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมองเห็นง่ายเลยนะเพื่อนก็สามารถลงไปนะแล้วก็กด E นะเพื่อนหรือว่าแตะที่ไข่ได้เลยนะสำหรับคนที่เล่นในมือถือนะกด collect นะแล้วก็ทำการเล่นมินิเกมนั้นเพื่อนนะก็ต้องทำให้ครบเลยนะเพื่อน นะ มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนิดนึงนะหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะก็เดินไปเก็บไข่ได้เลย นะเราก็จะได้ไข่มา1ฟองนั้นเพื่อนแล้วก็ระยะเวลาในการเกิดไข่เนี่ยก็จะ cooldown ใหม่นั้นเพื่อนถ้าเราไม่อยากรอนะก็กด reduce time ได้อีกเช่นกันนั้นเพื่อนก็จะใช้ snowflake เหมือนเดิมเลยนะฮะ หลังจากที่เราได้ไข่มาแล้วเนี่ยนะเพื่อนๆเราเนี่ยก็ต้องทำการเอาไข่เนี่ยไปฟักในหม้อนั่นเองนะเพื่อนซึ่งนะไข่เนี่ยสามารถเก็บได้ทั้งหมดเนี่ย10 ฟองนั้นเพื่อนภายในตัวเรานั่นเองนะแต่ว่าถ้าเราเนี่ยเอาเข้าตู้ฟักเนี่ยนะเราก็จะสามารถเก็บได้มากกว่า10 ฟองนั่นเองเพราะว่าไข่เนี่ยมันอยู่ในตู้ฟักแล้วมันก็จะไม่รวมกับตัวเรานั่นเองนะเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะเพื่อนว่าไข่ Winter Egg เนี่ยนะมีเปอร์เซ็นต์ในการฟักได้ตัวอะไรบ้างนั่นเองนะสำหรับไข่ Winter Egg นั้นเพื่อนก็จะสามารถนะฟักได้เจ้าสคริปเฟยนั้นเพื่อน 25% นะแล้วก็อเวเฟอร์นั้นเพื่อน 19% นั้นเพื่อนโทสเนอร์เนี่ย 0.25% นะแล้วก็ฮูเลอร์เนี่ย 52% นะแล้วก็เจ้าตัวใหม่ของเรานะที่เรากำลังตามหากันเนี่ยก็คือเจ้า Nadaler เนี่ยมีโอกาสออก 3% นั้นเพื่อนแต่ว่าเพื่อนๆที่มี game pass Lucky Egg นั้นเพื่อนก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการฟักไข่ได้เจ้า Nadaler เนี่ยถึง 6% เลยนะเพื่อนก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างเยอะเลยนะก็ไม่ได้ออกยากขนาดนั้นเลยนะสำหรับเจ้า Nadaler นะเพื่อนหลังจากที่เราได้ไข่ไปที่เรียบร้อยเนี่ยนะก็ให้เราเนี่ยทำการฟักไข่นั้นเพื่อนโดยเนี่ยเราเนี่ยนะต้องไปที่หม้อฟักไข่นั่นเองนะเพื่อนซึ่งนะถ้าหากเราเนี่ยต้องการที่จะฟักเร็วๆนั้นเพื่อนก็สามารถนะใช้ตู้ฟักไข่ที่อยู่ภายใน map เนี่ยนะทำการฟักได้เลยนะเพื่อนจากตู้ฟักไข่ที่อยู่ภายใน map Winter นะเพื่อนก็จะสามารถฟักไข่ให้เราเนี่ยได้รวดเร็วยิ่งขึ้นถึง 25% เลยนะเพื่อนแต่ว่าเราเนี่ยต้องใช้นะ300 Snowflake นะในการปลดล็อกหม้อซะก่อนนะเพื่อนถึงจะใช้หม้อได้นั่นเองนะเพื่อนแต่ว่าถ้าเราเนี่ยนะไม่มี Snowflake นะหรือว่าไม่ต้องการที่จะใช้หม้อของกิจกรรม Winter นะเพื่อนก็สามารถกลับไปนะใช้หม้อฟักไข่ที่อยู่ในบ้านเราได้ปกติเช่นกันนะเพื่อนเปอร์เซ็นต์ในการได้รับเจ้า Nadaler เนี่ยนะก็เท่ากันนะแต่ว่านะอาจจะใช้ระยะเวลาในการฟักเนี่ยนานกว่าหม้อของกิจกรรม Winter นั่นเองนะเพื่อนก็จะประมาณนี้นะสำหรับวิธีการนะได้รับเจ้า Nadaler นั่นเองนะก็ถือว่านะเป็นมังกรตัวใหม่นะที่ไม่ได้หายากจนเกินไปนะเพื่อนก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ยังพอฟาร์มได้อยู่นะเพื่อนก็ไม่ได้ยากจนเกินไปขนาดนั้นนะเพื่อนก็ 3% เนี่ยถือว่าเยอะอยู่นะเพื่อนและถ้ายิ่งเรามี game pass Lucky Egg ด้วยเนี่ยนะมีเปอร์เซ็นต์ในการได้นะ 6% เลยนะถือว่าเยอะมากๆเลยนะในการได้รับเจ้า Nadaler นั่นเองนะเพื่อนก็เป็นยังไงกันบ้างนะเพื่อนสำหรับวิธีการได้รับเจ้า Nadaler นะเพื่อนหากเพื่อนๆเนี่ยไม่เข้าใจตรงไหนนั้นเพื่อนก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะเพื่อนก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะจะได้รับเจ้า Nadaler กันทั่วหน้าทุกคนเลยนะแต่ว่านะต้องฝากนิดนึงสำหรับคนที่ขี้เกียจฟาร์มนั้นเพื่อนหรือว่าไม่มีเวลาฟาร์มนะหรือว่าไม่มีเวลาเล่นจริงๆเนี่ยนะฮะแต่ว่าอยากได้เจ้า Nadaler เนี่ยก็สามารถนะเข้าไปซื้อได้ในเพจ Pxlz เช่นกันนะเพื่อนทางเราเนี่ยนะก็มีเจ้า Nadaler เนี่ยขายเช่นกันนะเพื่อนก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลยนะมีสีนะให้เลือกหลากหลายเลยนะเพื่อนยังไงก็ต้องฝากด้วยนะเพื่อนแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะมีเวลานะก็สามารถ ฟาร์มมาได้เช่นกันนะเพื่อนขอให้ได้กันทั่วหน้าทุกคนแล้วกันนะเพื่อนสำหรับเจ้า Nadaler ตัวนี้นะก็เป็นมังกรที่ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะเพื่อนนะใครเนี่ยที่ชอบเนี่ยก็แนะนำให้เก็บสะสมไว้ก็ยิ่งดีเลยนะเพื่อนสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะเพื่อนเอาไว้พบกันใหม่ใน Winter Week ที่ 3 แล้วกันนะเพื่อนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวไปฟาร์มเจ้า Nadaler ก่อนนะเพื่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ